มาทำข้อสอบเข้าเตรียมอุดมกันนะคะ อันนี้เป็นแนวข้อสอบเข้าเตรียมอุดมนะคะ ถ้า a เท่ากับ ห้า ยกกำลัง หนึ่งพัน บวกด้วย ห้า ยกกำลังลบ หนึ่งพัน และ b เท่ากับ ห้ากำลัง หนึ่งพัน ลบ ห้ากำลังลบ หนึ่งพัน นะคะ จงหาค่าของ a กำลังสองลบ b กำลังสอง ซึ่งเราสังเกตนะคะว่า a กำลังสองลบ b กำลังสองเนี่ย เราสามารถแตกให้อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองได้นะคะ ก็คือ a บวก b คูณกับ a ลบ b อ่ะ ทีนี้เรารู้แล้วนะคะว่า a คืออะไร b คืออะไร ดังนั้นในวงเล็บแรกนะคะ วงเล็บแรกเนี่ย เราสามารถเอา a กับ b มาแทนค่าได้เลยนะคะ ดังนั้น a ก็คือ ห้ากำลัง หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็บวกด้วย ห้ากำลังลบ หนึ่งพัน ทีนี้บวกกับ b b ก็คือ ห้ากำลัง หนึ่งพัน นะคะ ลบด้วย ห้ากำลังลบ หนึ่งพัน ต่อไปเป็น a ลบ b นะคะ ก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือ ห้ากำลัง หนึ่งพัน บวกด้วย ห้ากำลังลบ หนึ่งพัน แต่ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ตรงนี้เนี่ยเครื่องหมายมันเป็นลบนะคะ เราอย่าลืมกระจายเครื่องหมายลบเข้าไปด้วย นั่นก็จะได้เป็น ห้า นะคะกำลัง หนึ่งพัน แล้วก็บวก ห้ากำลังลบ หนึ่งพัน นะคะ อ่ะ ตรงนี้ระวังเรากระจายลบเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นลบแล้วก็บวก ดังนั้นนะคะ เราดำเนินการบวกลบกันให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ อันนี้กับอันนี้ตัดกันได้นะคะ ก็จะเป็น ห้ากำลัง หนึ่งพัน บวกกับ ห้ากำลัง หนึ่งพัน แล้วก็ข้างหลังนะคะ อ่ะ หรืออาจจะงงว่า เอ๊ะ คืออะไรนะคะ ลบก็คือลบตรงนี้ ทีนี้ b เนี่ยนะคะ b ตอนแรกเนี่ยมันเป็นวงเล็บอยู่นะคะ ให้เราลองมองตัวเนี้ยเป็นวงเล็บนะคะ แล้วก็ติดลบข้างหน้า ดังนั้น a ลบด้วย b เนี่ย b ก็คือหนูอ่าจะต้องกระจายอันนี้เข้าไปนะคะ กระจายลบเข้าไปแบบนี้ ก็จะเป็นลบ ห้ากำลัง หนึ่งพัน แล้วก็บวกด้วย ห้ากำลังลบ หนึ่งพัน นะคะ อ่ะ ต่อนะคะ ต่อไปจัดการวงเล็บที่สอง ก็จะมีตัวที่ตัดกันได้นะคะ ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ ก็จะได้เป็น ห้ากำลังลบ หนึ่งพัน นะคะ บวกกับ ห้ากำลังลบ หนึ่งพัน อ่ะ ทีนี้นะคะ ห้ากำลัง หนึ่งพัน บวกกับ ห้ากำลัง หนึ่งพัน เนี่ย เราดึง ห้ากำลัง หนึ่งพัน ออกได้ เราจะเหลือ หนึ่ง บวกกับ หนึ่ง อ่ะ อันนี้คือวงเล็บแรกนะคะ ส่วนวงเล็บหลัง ห้ากำลังลบ หนึ่งพัน ดึงออกนะคะ ข้างในวงเล็บก็จะเหลือคือ หนึ่ง บวกกับ หนึ่ง อ่ะ เราก็จะได้เป็น ห้ากำลัง หนึ่งพัน นะคะ คูณกับ สอง หนึ่ง วงเล็บ แล้วก็อีกวงเล็บหนึ่งก็คือ ห้ากำลังลบ หนึ่งพัน คูณกับ สอง นะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่าทั้ง สี่ ตัวเนี่ยคูณกัน ตัวนี้ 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 มีที่ตัดหมดก็คือ สอง ตัวนี้นะคะ คือ ห้ากำลัง หนึ่งพัน คูณกับห้ากำลังลบ หนึ่งพัน ฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังบวกกันนะคะ หนึ่งพัน บวกกับลบ หนึ่งพัน ก็คือศูนย์ ห้ากำลังศูนย์ก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง ดังนั้นก็จะเหลือสองคูณกับสอง ก็จะเป็นสี่นะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ถ้า a ส่วน x บวกสาม บวกด้วย b ส่วน x ลบสอง เท่ากับ x ลบห้า ส่วน x กำลังสอง บวก x ลบหก จงหาค่าของ a บวก b นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่า a กับ b เนี่ย เราจะทำยังไงกันดีนะคะ แต่เรารู้อยู่แล้วว่าเวลาเราบวกกันเนี่ย เราก็ต้องทำส่วนให้มันเท่ากัน ดังนั้นนะคะ เศษส่วนอันแรกเนี่ย อ่ะ ถ้าทำส่วนส่วนให้มันเท่ากันนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้เป็น x บวกสามเนี่ย คูณกับ x ลบสอง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง อ่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะเป็น x เนี่ย คูณกับ x ลบสอง ส่วน b เนี่ย b จะคูณกับ x บวกสามนะคะ แล้วก็ขวามือไม่ได้ยุ่งอะไรกับมัน ก็เอาไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ ยกมาทั้งก้อนเลย ทีนี้ซ้ายมือนะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยคือ x กำลังสองบวก x ลบหก ขวามือก็ x กำลังสองบวก x ลบหก เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ข้างบนเนี่ยกระจาย a เข้าไปก็จะเป็น ax ลบ สอง a บวก bx นะคะ บวก สาม บี ขวามือก็คือ x ลบห้านะคะ อ่ะ ทีนี้ส่วนกับส่วนเนี่ยมันเท่ากันนะคะ เราก็จะตัดมันทิ้งไปได้เลย ดังนั้นเราจะคิดแค่ข้างบน ข้างบนก็จะเหลือ x ลบห้านะคะ ก็จะเป็น ax ลบ สอง a บวก bx บวก สาม b อ่ะ ทีนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยซ้ายขวา อ่ะ พอเราดำเนินการแล้วซ้ายกับขวามันเท่ากัน ดังนั้นเราก็จะดูเฉพาะเจาะจงนะคะ อ่ะ ห้าเนี่ย ห้านะคะ ห้าเนี่ย เราก็จะต้องพิจารณาว่า ห้าเนี่ย มันควรจะคู่กับคู่ไหน ซึ่งเราดูก่อนนะคะว่า อ่ะ เรา เราแยกเป็นสองกรณีนะคะ กรณีที่ติด อ่า ติดตัวแปรนะคะ ก็จะเป็น ax เนี่ย บวก bx ตรงเนี้ยจะเท่ากับแค่ x แต่อีกอันนึงก็คือลบ สอง a เนี่ย บวกกับ สาม บี จะเท่ากับลบห้า อ่ะ ทีนี้นะคะ ลองสังเกตดูว่า a กับ b เนี่ย จะต้องรวมกันให้ได้เท่ากับตัวเลขข้างหน้านี้ ดังนั้นตัวเลขข้างหน้าจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากเลขหนึ่งนะคะ ดังนั้น a บวกกับ b เนี่ย จะต้องรวมกันให้ได้หนึ่ง ก็ตรงกับคำตอบพอดีนะคะ ก็คือ a บวก b เนี่ยเท่ากับหนึ่งพอดีเป๊ะเลย โอเค คลิปนี้เดี๋ยวจบไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ